จ้ามาเลยจ้าเพื่อนๆวันนี้เยตามาเก็บส้มโอ <laughs> เก็บส้มโอไม่ได้ส้มโอเลยเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมที่มันเตี้ยตรงนี้นะ เยตาเก็บ <laughs> ให้แฟนรออยู่ข้างล่าง <laughs> มันเก็บได้มันกลิ้งลงสระหมดเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเยตาจะลงไปดูนะมันกลิ้งลงไปกลิ้งลงไปนู่นนู่น <laughs> เห็นไหมในสระนู่น <laughs> นายตาจะซูมให้ดู นู่น <laughs> ส้มโอมันกลิ้งลงสระ เห็นไหม ที่พื้นมันไม่ไอ้นั่น ส้มโอส้มโอวันนี้ยายตามาเก็บส้มโอเห็นหรือเปล่าเพื่อนๆนี่ เก็บได้ตั้งเยอะ นี่เดี๋ยวจะขึ้นก่อนนะ โอ้ยโอ้ยนี่โอ้ย <laughs> นี่เก็บได้หนึ่งกะละมัง นี่ วันนี้เยตา มาหัดขับรถเพื่อนๆนี่ขับรถมาเก็บส้มโอ <laughs> นี่ต้นนี้ยังเล็กอยู่มีอยู่ลูกนึงนุ่น
Das eine nimmt dir das die eine.
ต้นนี้ก็มีอยู่ มีอยู่หลายต้นอยู่แต่ว่าต้นอื่นมันไม่ค่อยมี นี่ต้นนี้ก็มีเยอะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นหรือเปล่า เยตาหัดขับรถวันนี้ขับรถมาเก็บส้มโอ โอ้ยแต่ทางมัน <laughs> วันเสาร์วันอาทิตย์เพื่อนๆนู่นข้างล่างเห็นไหม เห็นหรือเปล่า <laughs> อะไรเอ่ย อะไรนะทางมันไม่สวยถนนนะเวลาฝนตกมามันขรุขระ วันเสาร์วันอาทิตย์เยตาจะหัดขับใน อะไรนะ ในโรงเรียนสนามโรงเรียน พอดีนานๆแฟนจะเอารถออกทีพอเอารถออกแล้วก็มาเก็บส้มโอเลยเนาะ ไม่ได้เห็นตั้งนานเลยคิดถึงเพื่อนๆเยตาหมดอนาคตแล้วไม่รู้จะทำอะไรอันนี้ต้นไอ้นั่น ต้น ลิ้นจีเอ้ยไม่ใช่ อะไรอะลำไยลำไย ลำไยอ่ะทางนู้นมีแต่ส้มโอนั่นแหละเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเดินไปดู มันไม่ค่อยมีลูกมันนานแล้วมั้ง มันจะตายแล้วมั้ง นี่มัน เยอะแยะเลยนี่เพื่อนๆนี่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  เห็นหรือเปล่าส้มโอทั้งนั้นเลยส้มโอส้มโอนี่นี่นี่แต่มันไม่ค่อยดก ไม่ดกมันก็มีเยอะแหละ นี่ นี่นี่นี่อันโน้นชมพู่อันโน้นชมพู่ ไม่รู้ว่าส้มโอลืมถามแม่ส้มโอพวกนี้น่ะ ที่หลวงเขาให้มาหรือเปล่าไม่รู้ส่วนมากอยู่ชนบทอย่างนี้หลวงเขาจะให้ต้นผลไม้นี่สระปลานี่ หลวงก็ขุดให้นะให้ทั้งสระให้ทั้งปลามาเลี้ยง นี่ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ชมพู่ก็มีลำไย ลิ้นจี เงาะ มีหมด เนาะ เฮียเอาหนอกกันหนูรัลนี่หนัวตดเฮีย จ้าเพื่อนๆวันนี้ ยายตามาเก็บส้มโอได้โอกาสถ่ายให้ดู <laughs> ขับรถมาหัดขับรถในโรงเรียน เสาร์ อาทิตย์
Deswegen sage ich, warum nicht verkaufen? Ist doch schade, wenn es da unten sieht aus wie bei uns die Äpfel unten rum.
นะ เดี๋ยว จะเห็นยายตะไหมอยากเห็นไหมยายตะนั่น
Was? Machst du mich drauf? Ah.
นี่ดูเฮีย
Ja, okay. Okay, dann komm, jetzt genug von dir.
ก็ถ่ายก็ถามว่าถ่ายรูปเขาเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่เจอกันใหม่เดี๋ยวหาอะไรดีๆมาโชว์ก่อนช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แต่คิดถึงคิดถึงนั่นเห็นไหมส้มโอเพื่อนๆจ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ก็จะนี่ใกล้จะเที่ยงแล้วเดี๋ยวเยตะก็จะไป วันนี้เมนูเยตะเดี๋ยวเยตะจะไปเก็บไอ้นั่นเก็บอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ทานตะวันทานตะวัน วันนี้เก็บทานตะวันกินแล้วทานตะวันได้กินแล้วเพื่อนๆ โอ้ยเยตะอยากจะร้องไห้เลยมะเขือเทศเยตะเอาปุ๋ย ไปซื้อปุ๋ยมาใส่มันเน่าทิ้งหมดเลยไม่เคยใส่ไม่รู้เรื่อง มั่วๆมะเขือเทศตายหมดเลย จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึง